น้องปิ่นค่ะ น้องปิ่นอยู่อนุบาลอะไรคะ
อนุบาล3
อนุบาล3วันนี้เดี๋ยวให้เดินโชว์ตัวก่อนนะคะ เมื่อกี้นึกว่าไปติดใจกองเชียร์แถวนั้นแล้ว น้องปิ่นจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรคะวันนี้
นางเงือกค่ะ
อ๋อครูจ๋าถามข้ามไปค่ะวันนี้น้องปิ่น มาแต่งกายเลียนแบบใครคะ
นางเงือกค่ะ
อ๋อ ผิดเองนะคะเมื่อกี้ครูจ๋าผิดเอง แล้ววันนี้น้องปิ่นจะโชว์ความสามารถอะไรคะ
แตงโมแตงโม น้องปิ่นแตงโม
เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงในใจว่าร้องเพลงแตงโม เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากแตงเล็กๆแตงใบน้ำผึ้งเด็กๆแตงโมน้ำผึ้งเด็กๆแตงเล็กๆหรือแตงผลใหญ่
ครูจ๋าเคยฟังเพลงนี้มีท่าประกอบด้วยหรือเปล่าคะ นิดนึงได้ไหมคะ ท่าประกอบนิดนึงนะคะเอาเพื่อนๆช่วยร้องให้น้องปิ่นแสดงท่าประกอบให้ดูหน่อย1 2 3ผลใหญ่ๆ
เกิดขึ้นได้จากแม่แตงเล็กๆ
น้องปิ่นบอกว่าวันนี้แต่งตัวสวยจะให้ทำอย่างนี้ได้ยังไง เก่งมากค่ะเอาขอคะแนนกรรมการหน่อยค่ะวันนี้แต่งตัวสวยมากเลย
ยิ้มเลยยิ้ม
ไปยืนรอเลยค่ะ